กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบหมกกบพันแซบย้อนได้พักอีตู ใส่หอมบัวก็เอาอยู่ หรือสีใส่หัวปีน้ำก้นหมูก็อย่าลืมพักอีตู ทางหมกเขียดหมกกบ
สวัสดี Workpoint Today Play ครับ
ค่ะเย้
เย้
ค่ะจีจี้ค่ะ รับบทเป็นวีว่าแล้วก็คำเคิร์บค่ะ
ค่ะโมบายค่ะ รับบทเป็นเกทวาค่ะ
ปูเป้รับบทเป็นสบันงาค่ะ
ครับวอครับ รับบทเป็นอาชีครับ
ค่ะวีค่ะรับบทเป็นหอมนวลค่ะ
สวัสดีเจ้า ชื่อวีว่าจ้า ก็เป็นวีว่าค่ะ ก็ตัวละครนี้จะเป็นแบบว่าสาวสองก็จะมีความเลิศเลิศเชิดเชิดหัวก็จะใหญ่นิดนึง แต่ว่าวันนี้คือตื่นสายไง ก็จะได้แบบกระบังแค่นี้ ใช่ค่ะ ก็ก็สวยสุดละค่ะวีว่าในเรื่องค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะชื่อเกตวาเจ้า
ไอด้วยไอด้วยไอด้วย
ติง <laughs> ตัว I love you ด้วยค่ะ
บอกด้วยว่าเป็นคนยังไง
อ๋อ อ๋อไม่ได้เป็นอะไรค่ะ เป็นเกตวาเจ้า <laughs> เป็นคนปกติอ๋อเป็นคน เป็นคนอย่างเงี้ย <laughs> ก็เป็นคนแบบป่วยๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่คิดร้ายกับใครค่ะ
ทำเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยไม่ keep character เลย
เออก็นี่ไงกำลัง
ใช่ ค่ะชื่อสุบรรณงา เป็นเจ้าหญิงจากเมืองเอ่อสีน้ำเงิน
เมืองอะไร
ค่ะ สีน้ำเงิน ที่มีเครื่องเงินเยอะๆ จะมาถามอะไรเยอะแยะมากมาย
character นะ
ค่ะ ก็เป็นคนก็สวย
สวยกว่านี้ไหม
สวยกว่าทุกคนที่อยู่ในนี้ที่พูดมาเมื่อกี้คือ ค่ะ ว่างๆก็ได้จ้า
สวัสดีเจ้า
เฮ้ยอีสาน
ค่ะ คนอีสาน
อีสาน
เป็นคนอีสานจ้า
ผมซื้อบักคูนอย่างเงี้ยผมเป็น <laughs> เป็นใต้ไปเลย ผมเป็น
คนใต้อยู่นี่นะคนใต้
ข่อยเป็นคนที่แบกเสลี่ยง
เลี่ยง
อยู่เมืองกับ ผู้นี้
ผู้นี้
จบ
จบ หนูไม่เอาอีสานแล้วกันหนูพูดปกติ ข้าอัญญานางหอมนวลข้าเป็นคนดี แต่ว่าถ้าใครร้ายมาข้าก็ร้ายกลับ และข้าก็สวยที่สุดในนี้ด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนสุดท้ายไง
น่ากลัวมาก เห็นจะเป็นเกตวาที่บอกคำเคิบนะ
ว่า
สู้ๆนะ
เป็นคำเพิ่ม
ถึงจะเป็นกำลังใจให้เธอ เธอค่อนข้างทำงานหนักมาก เราอยากเป็นกำลังใจให้เธอนะ
อุ้ยคนดี
โอเคไหมคะ
คนดีอ่ะ
อ่ะ
อีกนิดนึงค่ะ
อ่ะต่อเลยดีกว่าบอกบอกกี่ตัว
อ่ะค่ะ
เราควรจะเป็นคนดีปะ
คุยกับคนอื่นแล้วเนี่ย
เธอเป็นคำเคิบหรือเป็นวีว่าบอก
เป็น
เอา
เป็นคำเคิบ
อ่า
อ่าคำเคิร์ฟ
ไม่แต่ใครไม่เห็น character เธอเลยนะความ
เออว่ะ
เออแบบ
วิเอาวีว่าปะวีว่าง่ายง่าย
ไม่มีว่า
เฮ้ยซะเหรอ
แล้วบอกกินว่า
ไม่บอกกิตวาด้วยนะ
บอกบอกสีมอยอะไรอย่างงี้ไหมบอกสารปีไหม
สลับปีเหรออ๋อบอกสารปีแล้วกัน
โอเคโอเค
ปีว่า ทำไมคำเพิ่มอย่างเดียว บอกเอ่อบอกสารปีปี้ว่า หายไว้นะคะ เออแค่เนี้ย
โอเค อันนี้ก็บอกน้ำหนึ่งอ่ะ
ของพี่น้ำหนึ่ง
คือแต่นี่นี่ก็คิดอันเดียวกันบอก
ใช่ไหม
เอาเหรออ๋อ
สารปีเออ งั้นก็บอกสารปีละกัน
ส่งกำลังใจไป
ไม่สารปี
โอ้โห inner มาเต็มมาก
สารปีไม่ต้องเรียกว่าอีสารปี
อีสารปี
ต้องมีอี มันเป็นบทบาทนะคะคุณพี่โอเค
จัดไป
อีสารปี สมน้ำหน้า
อุ้ย
ว้าย
สมน้ำหน้าอะไรเรื่องอะไร
ว้าย
สมน้ำหน้า
ตีกัน
เดี๋ยวตามไปเทรนอะ in trend สองขีด
เอาไหม เอาอีกอย่าพูดอย่างนั้นสิ
ผลิตการนั่งผา
การนางฟ้า
ใช่เดี๋ยวฉันจะไปผลิตการน้ำฟ้า กับเธอเอง
ฝากถึงสารปีแล้วกัน
โอ้โห
ฝากถึงใครอะ
เลือดรับตอน
ฝากถึง ทุกคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ไหม
เออได้ได้
ฝากถึงเอ่อ
character ก็
จูเนียร์สีมอยเฮ้ยเราก็ฝากถึงจูเนียร์สีมอยนะครับแล้วก็คุณเจ้าหลวงนะฮะ
โอเค อืม
แล้วก็คุณสารปีนะครับก็ไว้มาเจอกันครับ
หมอผีด้วยหมอผีด้วย
หมอผีด้วยนะฮะ
อืม
แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ subscribe ด้วยนะครับช่องผมนะฮะสกิตตีนะฮะเจอกันนะฮะ
เอ่อคำเคิบแล้วกันค่ะ
เอ๊ะ ทุกคนมีปัญหากับคำเพิ่มมันสร้างศัตรูขนาดนั้นเลยเหรอ
คำเคิบ คำเคิบนอนเยอะๆนะ นอนเยอะๆนะ
นอนเยอะๆนะ
ดูแลด้วยรอบดวงตานะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวในหนังก็คงรู้เนาะ
ค่ะก็ฝากเพลงหมกกบของเราด้วยนะคะเป็นเพลง อีสานหมอลำม่วนๆจอยๆใครอยากเต้นก็เปิดดูได้เรามี dance version ด้วยนะคะว่าเป็นกบ dance ไปด้วยกันกบติดปีกด้วยเออค่ะฝากด้วยนะคะ
เออกบบินได้ฝากภาพยนตร์นะคะ เรื่องผ้าผีบอกนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์ก็เตรียม เตรียมเออเตรียมอะไรดี เตรียม
แพมเพิร์น
เตรียมแบบ เตรียมแพมเพิร์สไปด้วยเพื่อขำแบบ ท้องไส้ปั่นป่วน แล้วก็เตรียมเอ่อ เตรียมทิชชู่เผื่อมันเศร้ามาก แล้วก็เตรียมคนข้างๆ ไว้กรี๊ดแบบว่าไว้กอดเวลากลัวผีนะเพราะว่าเรื่องนี้ผีน่ากลัวมากจริงๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะ
มันห้องอบอบ มันห้องอบอบ มัน ห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบมกกบพันแซ่บ
อีพีขนุนอีว่าอีว่าอีว่าพุทโธธรรมโมสังโฆมึงด่ากูบอกเออแน่จริงกับตบมึงโดนแหละ
ใส่หัวปีน้ำก้นหมู
จ้าที่แล้วกูบอกสู้
เขียดมกกบ
แฟนๆได้ฟังแบบเวอร์ชัน บี เอ็น เค มาแล้ว อยากทราบว่าจะมีแบบได้ฟังมีโอกาสได้ฟังเวอร์ชันหยิ่นวอร์บ้างไหม
วันนี้เลยค่ะวันนี้เลย
วันนี้เลย
ได้ฟังแน่นอนวันนี้เลยค่ะ ใช่ใช่
center center ของเราในวันนี้
Go
มีอลิสเหรอ
เรามาแบบไม่ได้วะมันต้องคุณภาพอย่างเดียว กบมันห้องอบอบมันห้องอบอบมันห้องอบอบเขียดห้องแอบแอบแต่ปุ๊บมันเต้นแต่มันก็ได้กินแต่นั้นมันได้ประมาณเนี้ย
ไม่อยากเป็นเวอร์ชันพิเศษ
เป็นหมอลำแบบลึกเข้าไปอีกไง
เวอร์ชันของพี่วอ
ฝากฝากทุกคนใส่ใส่ใส่
ใส่ซับ
ใช่
ฝากทุกคนใส่ซับให้หน่อยนะว่าร้องว่าอะไร